สุราษฎร์ธานีจัดงานวันดินโลก Soil Where Food Begins อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เมื่อวันพุธที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ อาคารศูนย์กลางประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบน ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในงานวันดินโลก โดยได้วางพานพุ่มดอกไม้และกล่าวรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม โดยมีนายจำเริญนาคคงผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ ว่าตามที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2555 แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อยกย่องพระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพที่ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการจัดการดิน แก้ไขปัญหาทรัพยากรดินนำมาซึ่งความเป็นอยู่ดีของพระสงฆ์นิกร และเป็นแบบอย่างการพัฒนาทรัพยากรดินของโลกต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 การประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ 68 มีมติรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก โดยประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติกว่า100 ประเทศได้ร่วมจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน และในปีพุทธศักราช 2565 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย สมาคมอนุรักษ์ดินและน้ำ สมาคมดินโลก และองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้กำหนดจัดงานวันดินโลกในหัวข้อ Soil Where Food Begin อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน โดยให้ความสำคัญของการสร้างสุขภาพดินที่ดี ซึ่งจะส่งผลถึงความมั่นคง และปลอดภัยทางอาหารและสิ่งแวดล้อมที่ดี ตามแนวคิด One Health ซึ่งหมายถึงการพัฒนาสุขภาพ คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมที่มีความเกี่ยวข้อง และเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ภายใต้เป้าหมายการพัฒนาความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม นิทรรศการวิชาการดิน ความเป็นมาของดินโลก ความสำคัญของดิน การจัดการดิน การฟื้นฟูผลิตภาพของดิน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ที่เหมาะสมกับการปลูกพืช การบรรยายพิเศษ บริการตรวจวิเคราะห์ดิน และตลาดนัดสินค้าเกษตรอินทรีย์ หลังจากนั้นนายชูศักดิ์รู้ยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นประธานในวันนี้ได้กล่าวว่า การที่พวกเราทั้งหลายได้มาชุมนุมหน้าที่แห่งนี้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน2ประการ ประการแรกเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานแห่งพระบรมราชนกนาถเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและการพัฒนาที่ดินอย่างต่อเนื่อง ประการที่2เพื่อร่วมใจกันปกปักรักษาดินซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งของประเทศให้เป็นมรดกของลูกหลานภายใต้แนวคิดดินดีคุณภาพชีวิตที่ดี การจัดงานวันดินโลกประจำปีพุทธศักราช 2565 จังหวัดสุราษฎร์ธานีภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินหรือดินดีอาหารดีสุขภาพดีชีวีมีสุขซึ่งเน้นความสำคัญของการสร้างสุขภาพดินที่ดี ที่ส่งผลถึงความมั่นคงและปลอดภัยทางอาหารและสิ่งแวดล้อมที่ดีตามแนวคิด One Health ซึ่งหมายถึงการพัฒนาสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมที่มีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมภายใต้เป้าหมายการพัฒนาความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนตามกรอบเป้าหมายซึ่งประกอบด้วยการผลิตที่ดีขึ้นโภชนาการที่ดีขึ้นสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นเพราะร้อยละ 95 ของอาหารมีต้นกำเนิดมาจากดินหลังจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เดินชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมได้เยี่ยมชมตลาดนัดสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่จัดขึ้นภายในงาน